สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันแล้ววันนี้เป็นเรื่องราวของอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลอย่างนาบีเกอิต้าที่หมดสัญญา 5 ฤดูกาลกับลิเวอร์พูลไปเนี่ยลงเล่นไปแค่ 129 นัด และก็การบาดเจ็บรบกวนเหลือเกินนะจ๊ะหลังจากย้ายมาจากไลป์ซิกเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยค่าตัวตอนนั้นถึง 60 ล้านยูโรปัจจุบันย้ายกลับไปเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันกับแวร์เดอร์เบรเมนอีกรอบหนึ่งแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวและเตรียมจะลงสนามให้เบรเมนในเกมอุ่นเครื่องเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาปรากฏว่าแค่วอร์มยืดเส้นยืดสายเท่านั้นเองพวกเจ็บอีกแล้วจ้ะเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาทำให้พลาดการลงสนามให้กับแวร์เดอร์เบรเมนและล่าสุดเบรเมนก็สแกนตรวจร่างกายของนาบีเกต้าอย่างชัดเจนละเอียดแล้วและจะต้องพลาดการลงสนาม 3-4 สัปดาห์หรือเกือบประมาณ 1 เดือนเลยนั่นเองโอ้โหเพราะคุณในวัยแค่ 28 ปีกองกลางทีมชาติกีนีนี่ถือว่าร่างกายเปราะกระดูกยุงมากๆเบรเมนแถลงแบบนี้บอกว่าเราเนี่ยนะต้องพิจารณาและคิดไว้ก่อนเลยว่านาบีเกต้าจะไม่มีสิทธิ์ลงสนามให้กับเบรเมนในนัดเปิดฤดูกาลของบุนเดสลีกาเยอรมันและรวมไปถึงนัดอุ่นเครื่องอีก 3 นัดที่จะมีเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนั่นเองโอ้โหพ่อคุณย้ายกลับไปยังไม่ทันไรแค่วอร์มยืดเส้นสายเจ็บซะเลยจ้ะอดีตผอ.โรงพยาบาลที่แอนฟิลด์นั่นเองเอาหายไวๆนะนาบีเกต้านะก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะกลับมาฟิตกลับมาเล่นได้ดีเหมือนสมัยที่เขาเล่นอยู่กับแอร์เบไลป์ซิกก่อนมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเปล่านั่นเองนะและนี่คือเรื่องราวของนาบีเกต้ากับการบาดเจ็บที่แวร์เดอร์เบรเมนจะดำอัพข่าวในวันนี้นั่นเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับดำทุกวันและพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ